ดูในคลิปว่าเขาว่าหนอนไม่มีเพลี้ยไฟไม่มีแล้วก็ลองดู <laughs> ไม่มี
แล้วเอามาฉีดเป็นไงมีไหม ไม่มีเหมือนกัน
สั่งมาสองรอบแสดงว่าใช้แล้วเห็นผลมากเลยใช่ไหมฮะ
ผมผมถึงสั่งซ้ำอีกผมยังไม่เชื่อใครผมก็ดูคลิปผมก็เอาเอาได้
อืมใช้ดีก็ใช้ตาม
เชื่อยังตอนนี้เชื่อยัง
ใช้แมกม่าไปเนี่ยดูมันแตกยอดสิครับเนี่ยยอดเท้าดีจังเลยได้ผลดีนะก่อนที่ยังไม่ฉีดมันก็เหลืองๆแล้วก็ใบมันตันยอดมันตัดมันไม่แตกยอดฉีดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเริ่มแตก
เริ่มแตกอีกแล้วทีนี้หลังจากฉีดแมกมาผสมยาฆ่าแมลงเข้าไปเป็นยังไงบ้างหนอน
ก็ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีตัวเนี้ยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพก็ได้ตัวแมกมาเนี่ย
สวัสดีครับพี่เทิร์นครับผมพี่เทิร์นปลูกทุเรียนดูแลอยู่กี่ต้นครับผม
สามร้อยต้น
สามร้อยต้นตอนนี้ทุเรียนอายุกี่ปีแล้วครับที่สูงสูงสวยๆอย่างเงี้ยฮะ
สอง สองปีกว่า
สองปีกว่ากำลังสวยสมบูรณ์พี่เทิร์นสั่งตัวแมกมากับปุ๋ยน้ำลาวามาผสมยาฆ่าแมลง ฉีดแล้วการเห็นผลเป็นยังไงบ้างครับพวกเพลี้ยแมลงตายดีไหมฮะ
ก็ ก็ก็ใช้ได้นะ
ใช้ได้เลยใช่ไหม
มันใช้ได้
ตอนแรกเจอเพลี้ยแมลงอะไรครับ
ส่วนมากเจอหนอน
มีหนอน
หนอน
หนอนมันมากินใบเหรอฮะ
กินกัดไป
กินกัดใบทำให้ใบ
ใบเราก็พุน
พรุนเลยใช่ไหมฮะ
ใบร่วงพุนเนี่ย
ครับ โอ้นี่ใบขาดอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ โอ้ครับ
กินใบ
แต่ก่อนนี้กินเยอะไหมฮะ
กินก็กินต้นของตัวสามตัวกันนะ
โอ้ครับ
ฉีดแล้วฉีดแล้วดูแล้วเอ้ามันก็หนอนก็หล่นมาเอ้ามันใช้ได้นี่หว่า
คือฉีดแมกม่าลาวาผสมยาแล้วเห็นหนอนหล่นตายเลย
เห็นอยู่ก็ดิน
อ๋อมันหล่นลงพื้นเลย ครับผม แต่ก่อนเนี่ยใช้ยาฆ่าแมลงเดียวฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างครับแต่ก่อน
ก็ ก็ปกติก็ใช้ฆ่าแมลงแล้วก็ผสมพวกชลามันก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละมันก็ก็ได้ผลเหมือนกันแต่มันไม่ได้ผลนานได้ได้ไม่นานได้แป๊บเดียวมันก็มันก็มันก็คืนมาแล้วเนี้ย
ครับ ครับ ว่ามันหมดฤทธิ์ยามันก็กลับมาใหม่
กลับมาอีก
แต่ก่อนนี้ฉีดประมาณกี่วันครั้งหนึ่ง
ส่วนมากก็เจ็ดแบบ
เจ็ดวัน
อืม
หลังจากเอาแมกมามาผสมยาฆ่าแมลงและผสมตัวปุ๋ยลาวาไปด้วยตอนนี้กี่วันฉีดครั้งหนึ่งครับ
ประมาณครึ่งเดือนกว่าละมั้ง
จากเจ็ดวันนี้ครึ่งเดือนกว่า
เดือนนึงฉีดไม่เกินสามครั้งเอง
อ๋อเดือนหนึ่งฉีดไม่เกินสามครั้งแต่ก่อนนี้คืออาทิตย์ละครั้ง ก็เท่ากับช่วยประหยัดยาไหมฮะ
ก็เยอะนะเยอะนะ
คุณพี่ฉีดครั้งหนึ่งนี้ประมาณใช้ต้นทุนประมาณรอบหนึ่งนี้กี่กี่ตังค์ฮะ
ก็ พันลิตรก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทอ่ะ
ต้นทุนเจ็ดร้อยบาทต่อต่อถังพันลิตร
น้ำยาอย่างเดียวนะ
น้ำยาอย่างเดียว
ไม่เรื่องอุปกรณ์เรียนไปคิดค่าน้ำมันค่าอะไรเครื่อง
โอ้ครับ ตีไปรอบหนึ่งพันหนึ่งฉีดเดือนหนึ่งสี่ครั้งก็สี่พันหลังจากใช้แมกมามาผสมยาฆ่าแมลงผสมปุ๋ยลาวาแล้ว ฉีดเดือนหนึ่งสองครั้งสามครั้งเต็มที่
ได้
ก็ประหยัดไป สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ
ได้
ครับ
ได้ได้
อย่างนี้ถือว่าโอเคไหมฮะ
โอเค
โอเคเลยใช่ไหม
คือที่ผมสั่งมาสั่งชุดเล็กมา
ครับใช้ชุดเล็ก
ชุดเล็ก
ชุดเล็กไอชุดพันสามร้อยเก้าสิบบาทชุดเล็กนี่พี่ฉีดได้กี่รอบฮะพันลิตร
สามรอบยังไม่หมดอ่ะ
สามรอบยังไม่หมด
ประหยัดขนาดนั้นเลย
โอ้ ก็เดี๋ยวไปดูขวดที่เหลือยังอยู่เลยขวดสุดท้ายเนี่ย
ครับ สั่งมาสองรอบแสดงว่าใช้แล้วเห็นผลมากเลยใช่ไหมฮะ
เห็นผมถึงสั่งซ้ำอีกไง
ใช่โอ้โหยอดเยี่ยมเลยเห็นผลอย่างนี้แล้วอยากแนะนำเพื่อนชาวสวนที่เขาฉีดแมลงไม่อยู่เอาแมลงไม่ตาย
ส่วนมากคนแถวเนี้ยเขาไม่ค่อยเชื่อกัน
เพราะอะไรฮะ ไม่ค่อยเชื่อกันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ต้องดูตัวเอง
ใช่ครับผมโอ้โหอะไรก็ไม่สู้ทดลองด้วยตัวเอง
เขาไม่เชื่อกัน ก็อย่างผมเองเนี่ยผมยังไม่เชื่อใครผมก็ดูคลิปผมก็เออเอาได้
อืมใช้ดีก็ใช้ตาม
เชื่อยังตอนนี้เชื่อยัง
เชื่อเชื่อ
เชื่อเลย
ครับผม ยอดเยี่ยมเลย
ผมไม่มีใครแนะนำก็ดูคลิปเนี่ยเอ๊ะ
ครับ
ดูไปเอ๊ะหาทุเรียนเราแบบนี้เราจะเอาไงวะแล้วดูไปดูมาเอ๊ะ ที่ระยองนะ
ครับ
ครับ
ไฟไม่มีไรแดงไม่มีหนอนไม่มีอะไรเนี่ย
ครับ
ครับ
ยอดเป็นไม้กวาดเขาแตกเดี๋ยวเอาดูเขาไอ้หางเราก็คล้ายๆเขาก็ลองดูบ้างเลยนะ
คล้ายๆ
ครับ
ก็เลยใช้แล้วเห็นผลเลยฉีดครั้งแรก กี่วันมันถึงแตกยอดมามาใหม่แล้วก็ใบสวยสมบูรณ์
ก็ไม่ถึงสิบวัน
ไม่ถึงสิบวันเห็นเลยว่าใบใหม่ชุดใหม่ออกมา
แตกเลย
ครับแล้วแมลงนี้สังเกตว่ากี่วันมันไม่เห็นมัน
เนี่ยแต่ผมฉีดใช้สองขวดมานะที่
ครับ
ที่ผมใช้มาเนี่ยผมไม่ได้ใช้กันแมลงนะผมใช้ให้มันแตกยอดเฉย
อ๋อเอาแมกม่าลาวาผสมยาเพื่อ
ๆเอาแตก
ดูให้มัน สะสมอาหารแล้วก็แตกยอดชุดใหม่
นั่นแหละ
ไอ้พวกเพลี้ยพวกหนอนมันไม่มีอยู่แล้วถูกใจไหมครับถ้ามันแตกยอดอย่างเงี้ยครับผม
มันไม่มีเกิด อย่างนี้ก็เอาได้
ถ้ามันแตกยอดอย่างนี้คือมันคือมันโตนะ
โตสิ
ใช่ถ้ามันไม่แตกยอดไม่โตนะ
มันไม่โต
แล้วรากมันก็จะไอออกหากินทำงานใช่คือทางนี้รากเดินแล้ว แล้วก็มันแตกยอดนี่ก็คือมันโตทั้งโตทั้งบนทั้งล่างเอาง่ายๆรากก็เดินก้านสาขาก็แตกขึ้น
หลักเลย นั่นแหละ ใช้แมกม่าไปเนี่ยดูมันแตกยอดสิครับเนี่ย ยอด ยาวดีจังเลย
เมื่อก่อนเป็นยังไงเมื่อก่อน
ก่อนไม่ค่อยแตก
เหรอ
ครับ ก่อนไม่ค่อยแตก
กี่ฉีดไปกี่ครั้งถึงแตกยอดออกมาแบบนี้นี่
ก็สองครั้งก็ก็เห็นผลแล้วนะ
เมื่อก่อนใบเหลืองด้วย
ไปด้วย
อืมฉีดแล้วนี่ไปแตกยอดเลย
แต่ทุกต้นมันมันก็แตก
ทั้งนั้นเลยเหรอ
มันแตกเลย
อ๋อกำลังแตกยอดทุกต้นเลยตอนนี้นี่ ผมไม่น่าเชื่อนะจากใบเหลืองเหรอเนี่ย